เปิดดวงลัคนาราศีเมษประจำเดือนกันยายนนี้ เป็นเดือนที่ต้องมีการเดินทางสื่อสารออนไลน์จะพามีโชคใหญ่ และแก้ปัญหาเป็นเห็นทางรวย สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านทุกช่องทางโซเชียลเลยนะครับ มาฟังกันเลยนะครับ มาวางแผนชีวิตกันครับว่าเดือนกันยายนต้องทำแบบไหน ถึงจะได้ดีเฮงปังและร่ำรวยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อันนี้คือลายนามดาวย้ายนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดครับว่าดาวอังคารเราเนี่ยได้ย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในเรือนสหัชชะครับ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะก็คือดาวพุธ ดาวพุธในวันที่1กันยายนนี้จะโคจรมีตำแหน่งได้ทั้งมหาจักรและราชาโชคครับ โดยเฉพาะราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับ แสดงว่าเราเดินทางไปคราวนี้นะหรือเจรจาติดต่อสื่อสารอะไรก็ตามเนี่ย จะพาได้โชคใหญ่ เพราะได้ราชาโชคและอีกเกณฑ์หนึ่งก็คือได้มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงเห็นไหมก็บูสู้ลุยทำแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับในตั้งแต่วันที่1กันยายนเป็นต้นไปนะ เพราะนั้นชาวเมษครับได้เวลาครับ เดินทางเจรจาติดต่อสื่อสารโซเชียลออนไลน์ นี่แหละจะได้โชคได้เงินได้ทองนะครับตรงนี้ นอกจากนั้นครับอาจารย์จะดูให้ครบทั้ง 5-6 เรื่องนี้แบบละเอียดนะ เอาไปวางแผนชีวิตกันได้ และก็เลขนำโชคท้ายคลิปอีกถูกกันไปหลายท่านหลายคนแล้วนะ และอาจารย์ก็อยากจะฝากครับ อาจารย์มีผู้ติดตามมากกว่า 160,000 คนแล้วนะครับ ในช่องแดงนะครับ ใครมีสินค้าดีอยากเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรนะครับ มาลงตรงนี้กับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับ สนใจก็แอดมานะเฮงปังร่ำรวยรุ่งโรจน์กันทุกคนเลยนะ เนี่ยมาดูเลยในเรื่องการเงินเนี่ย การเงินเนี่ยของชาวเมษนะคือดาวศุกร์ครับ แล้วก็ต้องบอกว่าดาวศุกร์เนี่ยก็ได้โคจรเข้าสู่เรือนอริเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่แน่นอนครับไม่ได้เสียหายนะบอกไว้ก่อน เพราะดาวศุกร์อยู่ในเรือนอริได้ตำแหน่งอรินั้นอุดมเกณฑ์ อุดมเกณฑ์ก็แปลว่ามั่งคั่งร่ำรวยไง ก็เลยอยากจะบอกชาวเมษทุกคนว่าในเดือนกันยายนนี้เนี่ย เป็นเดือนที่จะต้องแก้ปัญหาเป็นเห็นทางรวยครับ เข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นการเงินการทองเนี่ยยังมีสิทธิ์จะได้อยู่นะ แต่ต้องไป fighting ไปแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยใครแก้ได้คนนั้นจะเห็นความร่ำรวยนะครับ แต่ก็ฝากไว้หน่อยว่าในช่วงที่ดาวการเงินตกอริก็ให้ ประหยัดนะครับ อย่าฟุ่มเฟือยอย่าไปลงทุนอะไรมากมายไม่ได้ อย่าให้ใครยืมเงิน อย่าไปค้ำประกันใคร อย่าไปให้เงินกู้ใครอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวมันจะลำบาก แต่ถ้าวันที่21กันยายนครับดาวศุกร์ก็จะย้ายเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยถ้ามองในเรื่องการเงินเนี่ยเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงไงก็แปลว่าเงินทองก็จะเริ่มไหลมาเทมาได้มากยิ่งขึ้นได้ง่ายขึ้นก็คือหลัง21กันยาไปแล้วและไปสัมพันธ์กับคู่ครองคนรักด้วยหรืออยู่ตรงหน้าเราเราก็คว้าได้คว้าเอาเลยหลัง21กันยาก็มีเกณฑ์จะร่ำรวยนะครับตรงนี้ แต่ก็ให้รู้ไว้แหละว่าปีนี้ถึงดาวศุกร์ดาวการเงินจะตกอรินะแต่ดาวพฤหัสเห็นไหมครับยังโคจรอยู่ในเรือนการเงินเพราะนั้นเราก็ยังมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองนะครับบวกกับดาวอังคารดาวประจำตัวเราเนี่ยอยู่ในเรือนสหัชชะและดาวเจ้าเรือนสหัชชะได้ราชาโชคไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอย่าอยู่นิ่ง อย่าอยู่ติดโต๊ะติดเก้าอี้มากเกินไปนะครับอันนี้มีสิทธิ์ที่จะไม่ค่อยได้เงินนะงานไม่ค่อยเข้าเงินไม่ค่อยเดินเงินไม่ค่อยมาแต่ถ้าเดินทางพบปะเจรจาติดต่อสื่อสารโซเชียลเจาะเจาะแจ๊ะแจ๊ะหน่อยเนี่ยเข้าสังคมหน่อย keep connection หน่อยเดี๋ยวมันจะมีเหตุนำพาให้เราได้เงินได้ทองครับเช่นบางคนมีไปอบรมไปสัมมนาต่างจังหวัดไปเลยนะครับหรือ ทำเกี่ยวกับออนไลน์โซเชียลอยู่แล้วอ่ะเป็นแม่ค้าออนไลน์อย่างนี้ก็ลุยเลยดิครับได้เวลาออนไลน์จะมีโชคแต่จะมีมากก็คือ1ถึง19กันยานะครับถ้าหลัง19กันยาดาวพุธโคจรเข้าเรือนอริไปแล้วเห็นไหมอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ ดาวราหูเล็งอีกช่วงนี้จะพูดจาสื่อสารอะไรเนี่ยครั้งเดียวไม่สำเร็จดูดวงกับผมเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะไม่ได้นะมันยังได้อยู่หลัง19กันยาไปแล้วแต่มันจะต้องได้ยากได้เหนื่อยต้องพูดหลายรอบหรือต้องพูดแนวแก้ปัญหาใครไปที่ปรึกษา consult เนี่ยโอ้โหจะประสบความสำเร็จ นะจะมีงานเข้ามามากก็ทำไปนะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเอาง่ายๆลุยๆเลยเนี่ย1ถึง19กันยาเนี่ย เดินทางได้ตังค์ได้เงินนะหรือเพื่อนฝูงจะมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเราอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราติดขัดอะไรเราไปคุยกับเพื่อนได้เพื่อนยังช่วยเราถึงวันที่19กันยานะครับถ้าหลัง19กันยาไปติดต่อเพื่อนเป็นอริแล้วนะมีสิทธิ์จะไม่ช่วยนะเพราะฉะนั้นต้องทำอะไรต้องรีบทำให้ไวในช่วงครึ่งเดือนแรกและครึ่งเดือนแรกดาวอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพปุตตะ ปุตตะก็แปลว่าลูกหลานบริวาร อะไรเงี้ยโปรเจกต์งานก็ยังจะเข้าจะได้ดีอยู่นะเพราะฉะนั้นตามดวงชาวเมษย้ำอีกครั้งนะครับ1ถึง19กันยายังดีอยู่รีบลุยรีบทำได้เลยนะ หลัง19หรือ21กันยาไปแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ นี่คือดวงเรานะ ต่อมาในเรื่องของโชคลาภเนี่ย ก็เห็นได้ชัดครับว่าดาวพุธเป็นราชาโชคนั้นซื้อกับผู้ชายหรือดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะก็แปลว่าซื้อกับเพื่อนฝากเพื่อนซื้ออะไรเงี้ยจะเริ่มได้โชคได้ลาภกับ2ดาวอังคารสังเกตดีๆนะครับเลข3เป็นเล็งกับดาวเกตเลข9ครับแสดงว่าจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเซนส์แรงฝันแม่นครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไปมูไปขอพรมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภนะครับตรงนี้ แล้วก็เงินก็ได้จากตัวเราเป็นหลัก การทำงานเรานะแล้วก็มีคนมาช่วยอุปถัมภ์หน่อยในช่วงครึ่งเดือนแรกนะเพราะนั้นฝากด้วยเงินโชคลาภที่แน่ต้องเดินทางนะครับต้องสื่อสารครับแล้วจะดีใครพวกติ๊ดแตก introvert อยากอยู่เงียบๆคนเดียวโอ้โหบอกเลยถ้าทำอย่างนี้เดือนกันยาคุณจะเดี้ยงเลยนะครับคุณจะไม่มีเงินเลยแต่ถ้าคุณเปิดเผย Open Mind Friendly อย่างเงี้ยมนุษยสัมพันธ์ดีเนี่ยเดี๋ยวจะมีเหตุให้เราได้ตังค์ได้เงินได้ทองนะครับ ต่อมาครับ การงานและการเรียน ดาวการงานก็คือดาวเสาร์ครับ ยังถอยหลังพักองศาอยู่ในเดือนนี้เพราะฉะนั้นงานเก่าๆเอากลับปัดฝุ่นมาทำใหม่ก็จะเป็นการดีหรือไปคุยกับลูกค้าเก่าๆเยอะหน่อยนะครับก็จะได้และดูนะครับเดือนนี้จะพิเศษก็คือ เล็งทั้งดาวอาทิตย์เป็นคู่ธาตุไฟการงานเนี่ยเล็งเสาร์เล็งอาทิตย์แล้วก็พุธก็มาเล็งด้วยถึงที่9กันยาพุธกับเสาร์เป็นคู่สมพลแสดงว่างานอะไรเนี่ยเขาต้องการให้เราพูดให้เราสื่อสารจริงๆนะเพราะดาวพุธเป็นดาวเจรจาอ่อนหวานเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องพูดจาสื่อสารอ่อนหวานพูดดีๆนะมีเกณฑ์ได้งานใหญ่ๆเข้ามาเยอะเลยนะเพราะคำว่าคู่สมพลก็คือคู่มิตรที่มันยิ่งใหญ่ครับเพราะนั้นรีบคุยรีบทำงานนะครับ ภายในวันที่1ถึง19กันยาจะดีมากๆเลยนะและหลังจากนั้นเนี่ยพอดาวเข้าเรือนอริ 2-3 ดวงเนี่ยนะโดยเฉพาะอาทิตย์กับพุธเนี่ยก็แปลว่างานแก้ปัญหาก็จะมีมาเยอะขึ้นและยิ่งดาวการเงินเราเห็นไหม อยู่ในเรือนอริไปถึงที่21กันยาก็แปลว่า แก้ปัญหาแล้วจะเห็นเงินเห็นงานงานต้องไปสัมพันธ์กับการแก้ปัญหาเถิดแล้วจะดีแล้วใครที่ทำงานแก้อยู่แล้วช่วงนี้จะมีงานเข้ามาเยอะครับพวกงานซ่อมบำบัดดูแลรักษาซ่อมแซมฟื้นฟูตกแต่งรีโนเวทอะไรเงี้ยโอ้โหจะดีมากๆเลยนะคุณก็ทำเลยจะมีงานเข้ามานะครับ ส่วนใครไม่ได้ทำก็ ดูแลหน่อยในช่วงครึ่งเดือนหลังครึ่งเดือนแรกผมว่างานมันไปได้แต่ครึ่งเดือนหลังงานมันติดติดขัดขัดหน่อยเพราะนั้นก็ต้อง save ตัวเองหน่อยทำอะไรมีแผนซ้อนแผนมีแผนสำรองก็จะช่วยได้แต่ถ้าคิดไม่ออกจริงๆปรึกษาอาจารย์เกตเทวาได้ครับ add มาครับ @เกตเทวา65ในบ้านเขียวนะครับแล้วก็จองมาเลยเดี๋ยวจะมาดูให้ว่าในพื้นดวงเกิดเราเป็นยังไงมีทางแก้ตรงไหนนะครับ ต่อมาในเรื่องการเรียนครับ การเรียนเนี่ยเรียนอ่านเข้าใจดีมากเลยนะช่วงครึ่งเดือนแรกแต่เป็นกังวลในเรื่องดาวพุธนี่แหละเข้าเรือนอริครับวันที่19กันยาไปแล้วมันจะมึนงงเบลอไปบ้างเล็กน้อยแต่ดาวพฤหัสดาวการศึกษายังดีอยู่เพราะนั้นตั้งใจเรียนนะครับ หรือครึ่งเดือนหลังอาจจะงานเยอะ ไม่ค่อยมีสมาธิแล้วก็ไปปรึกษาเพื่อนหรือให้เพื่อนช่วยติวหรือศึกษาจากโลกออนไลน์เยอะๆหน่อยก็จะเป็นการดีนะนั้นการเรียนก็โดดเด่นมากครับ1 ถึง 19 กันยา การงานก็เช่นกันรีบทำรีบลุยเลยในช่วงต้นเดือนหรืองานมันต้องมีการเดินทาง ไปคุยไปติดต่อหรือต้องบินไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไปได้หมดเลยไปแล้วจะดีนะครับมาฝากด้วยในเรื่องการงานการเรียน ต่อมาในเรื่องความรักครับ ความรักเนี่ยเป็นเดือนที่เรียกว่าไม่ควรจะไปโฟกัสเลยก็ว่าได้นะ เรียกว่ารักร้อนแรงแซงทางโค้งเลยแหกโค้งกันไปเลยเพราะดาวคนรักก็ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นนิจอย่างเงี้ย มันก็ไม่ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วพอวันที่21กันยาย้ายมาอีกก็ได้ตำแหน่งศุกร์7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์เลยมันจะร้อนรุ่มเหมือนไฟสุมทรวงเอานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องความรักเนี่ยเดือนนี้ไม่ไปโฟกัสนะเราจะผ่านได้เช่นถ้าเราโสดอยู่แล้วก็โสดต่อไปก่อนใครเข้ามาช่วงนี้จะมาหลอกจะมาหวังอะไรบางอย่างในตัวเราจะไม่ค่อยจริงใจครับ นั่นเราก็ป้องกันตัวดีๆหรือถ้ามีคู่อยู่แล้วความรักก็จะจืดชืดเพราะนั้นเราก็ต้องแก้ด้วยการ เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนที่นอน บางคนไปปิกนิกไปท่องเที่ยว ไปร้านอาหารดีๆดินเนอร์ใต้แสงจันทร์ริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนบรรยากาศครับก็จะช่วยได้ หรือ ก่อนวันที่21กันยาดาวคนรักไปอยู่ในเรือนอริมีเกณฑ์ที่คนรักเจ็บไข้ได้ป่วยครับ หรือคนรักจะทะเลาะกันจะมีปัญหากันได้หมดเพราะฉะนั้น ถนอมน้ำใจประคับประคองพูดจากันดีๆก็จะผ่านได้แต่ก็เป็นกังวลว่าวันที่19กันยาไปแล้วเราจะแรงกับเขาเพราะฉะนั้นถ้าฟังผมแล้วผมบอกให้เบาให้ค่อยพูดค่อยจาน้ำเย็นเข้าลูกถ้าทำได้ เราก็จะผ่านได้เพราะถ้าเป็นคู่กันแล้ว แค่เดือนเดียวครับเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะแต่ก็ฝากหน่อยเรื่องความรักก็ไม่ได้โดดเด่นนะมันไปเด่นเรื่องอะไรเรื่องการเดินทางเรื่องการสื่อสารเรื่องการหาเงินเรื่องงานอะไรอย่างนี้นะเพราะนั้นก็ไปโฟกัสเรื่องนี้นะครับส่วนในเรื่องครอบครัวก็ดาวจันทร์ครับ ไม่ได้มีดาวอะไรร้ายๆมาทำมุมแล้วดาวย้ายออกหมดแล้วก็จะอยู่ในสภาวะที่ปลอดโปร่งโล่งใจ นะครับหรือจะพาครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องไป เที่ยวพักผ่อนบรรยากาศแต่ก็ดูฟ้าฝนหน่อยนะเดี๋ยวน้ำท่วมอะไรต่ออะไรอีก นะเพราะฉะนั้น เรื่องครอบครัวก็เลยสบายๆรถขับอะไรก็ไม่มีปัญหาอะไรไปได้เรื่อยๆนะครับ เรื่องสุขภาพครับ สุขภาพนะครับก็จะเห็นได้ชัดว่า ดาวอาทิตย์เข้าเรือนอริวันที่17กันยายนระวังเรื่องสายตาการมองเห็นเบาหวานไขมัน <coughs> นะครับ ดาวพุธตามเข้าเรือนอริอีก19กันยาช่องท้องปอดลำไส้ ก็คือดูแลสุขภาพหน่อยแล้วตอนต้นเดือนอีกดาวศุกร์ก็เป็นนิจอีก นะดาวศุกร์ก็เกี่ยวกับ ระบบขับถ่ายอะไรอย่างนี้ด้วยนะท้องผูกท้องเสียท้องร่วงโอ้โหระวังอาหารการกินเลยนะ เนี่ยอย่าไปกินอะไรแปลกๆนะครับชาวเมษนี่เตือนเลยนะ ถึงวันที่21กันยายนถึงจะเบาลงนะครับ นะงั้นดูแลตัวเองหน่อยดูแลสุขภาพด้วยนะหรือบางทีเดินทางไปบ่อยมากเลยเพราะดาวมันอยู่ถึง ตุลาเลยนะครับกันยานี่ไปทั้งเดือนเลยอยู่ไม่ค่อยติดที่เดินทางบ่อยมันจะเหนื่อยพักผ่อนน้อยมันจะเป็นโรควูบมันจะ หน้ามืดเป็นลมอะไรเงี้ยเพราะนั้นต้องยาอมยาดมยาหม่องอะไรเงี้ยยาสามัญประจำตัวก็ติดตัวเอาไว้ด้วยนะครับก็จะได้ดูแลตัวเองกันได้นะ และสุดท้ายครับเลขนำโชคครับ47826ครับ ขอให้ชาวเมษเฮงๆรวยๆกันนะครับ และใครฟังถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันเยอะๆได้เลยนะครับตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะแล้วก็ Super Thanks อีกครับข้างๆปุ่มกดแชร์นี่แหละ จะหลักร้อยหรือ หลักพันก็ได้หมดเลยนะครับจะได้มีคลิปแบบละเอียดละเอียดให้ท่านได้ฟังจะได้รู้แล้วถ้าใครอยากร่วมบุญบางคนอยากทำบุญนะแต่อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศไม่มีเวลางานเยอะอาจารย์เกตเทวายินดีครับมาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยฟังให้จบจะมีบอกหรือใครที่อยากจะดูดวงแม่นๆเจาะลึกละเอียดละเอียดนะครับ ก็ฟังต่อเลยว่าอาจารย์เกตดูดวงดูแล้วได้อะไรต้องทำอย่างไรบ้างนะครับตรงนี้และก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิด10ดวงดาวจรอีก10ดวงอีก12ทักษานะครับและอีก8ช่องวันเกิดนะครับมูลละเดชศรีกาลกินีครับแล้วก็ฤกษ์เกิดอีกครับมีทลิโทฤกษ์พัฒโนฤกษ์เทสาตีฤกษ์ราชาฤกษ์เนี่ยอีก9ฤกษ์ครับเอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า 86,400 แบบนะครับหรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่แค่หลักร้อยครับ799 บาทเพียงเท่านั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยครับอาจารย์ full time แล้วนะครับบางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมาหรือช้าสุดก็ไม่เกิน24ชั่วโมงครับเพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆ2เคสครับเคสแรกครับดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลยซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับอาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับเพราะอาจารย์ full time ครับเต็มที่เลยประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะนี่นะครับเคสแรกท่านที่2ครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกแฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับอาจารย์ยังจะดูเลขมงคลสีมงคลรหัสลับรหัสรวยครับเพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับอาจารย์อยู่รวมใน799 บาทเพียงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อยแต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65แล้วจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วท่านใดนะครับที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้นอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับจะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับแล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาโอ้โหวันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลยเพราะนั้นท่านใด ที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงและไปลงในเพจของท่านได้หมดหรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับ add ไลน์ @เกตเทวา65 มาได้เลยนะครับ และช่วงนี้อาจารย์เกตเทวาเปิดรับเจ้าภาพ ฝากดวงแผ่นทองมหายันโภคทรัพย์แบบ VIP ครับ บูชาพ่อพญาอนันตนาคราช 16 เศียรอุดมทรัพย์เลยนะครับ นี่คือชื่อท่านเลยนะครับ จะอุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองครับ และนี่คือดวงมหายันโภคทรัพย์ และที่อาจารย์ได้ทำตรงนี้ครับ เนื่องจากช่วงนี้ครับ ดาวเสาร์ที่หมายถึงพญานาคเนี่ยเดินวิปริตครับ ถอยหลังพักองศา กว่าจะเดินหน้าเป็นปกติก็นู่นเลยครับ 4 พฤศจิกายนครับ โอ้โห เรียกว่าหลายเดือนครับ ถ้าเรามาร่วมบุญกันตรงนี้นะครับ ก็จะส่งผลให้เรายังเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้นั่นเองนะครับ และนี่ครับคือข้อดีครับของการบูชาพ่อพญาอนันตนาคราชอุดมทรัพย์ 16 เศียรครับ ขอให้ท่านเป็นลูกรัก ขอให้เราเป็นลูกรักท่านให้ท่านประทานพรครับ ในเรื่องของโชคลาภก็ดี เงินทองก็ดีทรัพย์สมบัติก็ดีครับ ให้เราได้ร่ำรวยหนุนดวงสร้างอำนาจสร้างบารมี ค้าขายเจริญรุ่งเรืองการงานเติบโตสำเร็จ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำให้มียศถาบรรดาศักดิ์มากยิ่งขึ้นครับ จะมีคนอุปถัมภ์เมตตามหานิยม หรือจะปกป้องคุ้มครอง ให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้ มีชีวิตที่ราบรื่นไร้อุปสรรค ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขหมดหนี้หมดสินมีกินมีใช้ตลอดไป เรียกว่าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ ถ้าอยากเป็นสะพานบุญให้อาจารย์เกตเทวาทำบุญให้นะครับ ไม่ยากเลยครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ add ไลน์ครับ @เกตเทวา65นะครับ หรือถ้ามีไลน์อยู่แล้วก็ทักมาเลยครับ ฝากดวงพ่อพญานาคอุดมทรัพย์ครับ และหลังจากนั้นก็บอกชื่อนามสกุลจริง แล้วก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดมาได้เลยนะครับ อาจารย์ก็จะเอาไปผูกดวงให้นะครับ และอาจารย์ก็จะให้เลขบัญชีไปนะครับ ก็โอนบูชาดวงแผ่นทองเนี่ย 499 บาทมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ถึงเวลาอาจารย์ก็จะไปทำบุญให้ทุกท่านนะครับ ก็รอรับบุญได้เลยนะครับ ขอให้ท่านที่มาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวานะครับ ประสบความสุขความสำเร็จความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ